มึงนี่เสือกไม่เข้าเรื่อง
ไอ้ได้ไอ้ได้ก็ ปืนเขาเล่ ไอ้เจ้ามึงมึงหยามึงหรอ
ว่ามือได้ดี
เอ็ดแม่มตั้มมาเข้าตัวเตอบิดนึง ปืนเขาเล่ นี่มันจะเบ็ดตำครัวนะนี่ไม่ใช่เบ็ดตำครัวหนังอุดนะนี่ นี่นี่นี่ ปืนเขาเล่ คมนะนี่คมนะ คมนะ ปืนเขาเล่
มึงท้าทายกูดีนัก ไอ้ตัวตรงกลางมึงตายก่อนเพื่อนเลย
ก้าวมาตี
ไอ้ไอ้หน้าไอ้มนุษย์ไอ้หน้าวัว
จะใจอีหน้าดองหลู
มึงท้าทายกูดีนักไอ้ตัวตรงกลางมึงจำเลยกูจะแดกมึงก่อนเพื่อนเลยไอ้ตัวตรงกลางตายก่อนเพื่อน
สวยแม่กินกูนี่
กูกินไอ้ตัวตรงกลางเสร็จแล้วกูจะไปกินไอ้ตัวหลังสุด
แม่กินกูนี่
เสร็จแล้วกูจะกินไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้า
อ๋อ เรียกแม่มใต้ปืน
มึงตายก่อนเพื่อนเลยมึง
มึงก้าวมาเหยียดไหนที่มึงก้าวมาหนังยักษ์อีเปรตอีไม่เหยียดก้าวมา
มึงตายก่อนเพื่อน
ก้าวมาตะกวยติ๋งจะได้ตาย
ไอ้นุ้ย โถ่ แล้วแต่ตีมาใส่บอกควร
นั่นนี่คำเต็มแล้วเต็มมาจากบ่อได้เลย
อุบ้าเจ้าประดันกลัวหนังไม่ถิ่นอยู่นี่
มาตั้มแบงอยากเปรต หนูเรียกว่ากูว่าตอมจุนในปีนี้ไปหนุ่งชาติ
นอน
นั่นเลยตำปลาตุ้งเปรตอยู่นั่น ไอ้ทิ้งไปเอาตำมาม้วนกับแกง
พ่อเหลา ฟ้าชายตกลงจะไปกับข้าหรือเปล่า ทำไมไปเป็นผัวข้าสิ แล้วถ้าเราไม่ยอมไปกับท่านทุกคนในที่นี้จะต้องตาย ตายแล้วโอ้ยดีพี่หนูนุ้ย นางยักษ์มันบอกว่าถ้าเราไม่ไปกับมัน เราทุกคนในที่นี้จะต้องตายเลยพี่หนูนุ้ย ในฐานะที่พี่หนูนุ้ยเป็นหัวหน้า พี่หนูนุ้ยจะแก้ไขปัญหายังไงฮะ
ผมจนมางานเล็กๆเป็นนี้ลูกน้องทำ
โอ้ยนุ้ย เหยียดแม่มเตะป้ามาเตะหน้าเดินกูคงถือแต่นะ
ให้ลูกน้องทำลูกน้องไป ปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวนี้อย่าโกงนะเย็ดแม่กูยิกออกจ้ะ
เอาไงพี่เท่ง ในเมื่อ ในหัวไม้ประสิทธิภาพแล้วกันหนัง เฉยๆแล้วเราลูกน้องอีตำบิงแล้ว เอาไงพี่เท่งผมว่าว่าโอ้ครับโอ้ครับตามมันไว้ครับพี่เท่งครับ ตามนั้นนะพี่เท่งครับ
มึงแรงได้กว่าใจเดียว
ฮะ
มึงแรงได้กว่าใจเดียว
อยากรู้นักหน้า
บอกกูกันที ไอ้เท่งบอกกูกันที
อยากรู้เออ แต่มึงอย่าแต่บอกกับก้อยนะอย่าเล่นกับก้อยนะ เพื่อนทำไมจี้กันจริงงามบอก
กูไม่บอก
เมียต้องมาจดทะเบียนห้ามบอก
กูไม่บอก ไอ้ไรอะ
โอ้มัน
ไอ้ไร เย็ดแตดแม่ม
อย่าบอกใครนะ
เย็ดแม่มยักษ์นี่จะมาแต่มันนะกันแล้ว
เคยมากันนั่นนะ
กูก็ใจใจกูบอกกันนะ
กับกูก็นี่
เออกูบอกกันได้แต่มึงอย่าบอกเคยนะ
เออ
เพื่อนจะไม่จี้กันจริงอ่ะบอก
กูไม่บอก
เมียจะมาจัดทะเบียนนะบอก
กูไม่บอกไอ้เลย
โอ้
ไอ้เลย
เย็ดแม่ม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  ว่านมึงเนี่ยมันได้ใกล้ลบประเจ้าเดิม
กูก็ไม่รู้ไอ้แม่มป้าไปเปลี่ยนจ่าไม่มันจะจัดเปลี่ยน ว่าไงขวาใจ จะเป็นเป็นผัวกับข้าหรือเป็นอาหารของข้า เออคืออย่างนี้นางยักษ์เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะ เราจะยอมไปเป็นสามีของท่านดีมาก แต่ตอนนี้เราจะขอเวลาท่านสักประมาณสิบห้านาที ขวาใจจะไปไหน เราจะไปเก็บข้าวของสัมภาระของเราสิ แล้วทำไมไม่พวกข้างหลังไปเก็บพวกนี้มือไม้มันสกปรกนะ เราจะจัดการด้วยตัวของเราเองได้ แต่ขวาชัยห้ามคิดหนีอย่างเด็ดขาดเราไม่หนีท่านหรอก ถ้าอย่างนั้นขวาชัยไปได้ ผมไปก่อนนะครับพี่เท่งหากขวาใจไม่ต้องเป็นห่วงกับโทษเกือกยิ้วแล้วก็เล่นลุย ไปตากันแต้วโลตัสครับพี่เท่ง
ขวาใจไปไหนเนี่ย
ฮะ
ขวาใจไปไหน
ขวาใจหนีแล้ว
ไอ้เด็กก็
ขวาใจหนีแล้ว
ไอ้เด็กก็
ขวาใจหนีแล้ว
ไอ้เด็กก็
ขวาใจหนีแล้ว
ไอ้เด็ก
อะไร เหยียดแม่มโต้ยจนได้ก้าวตายตุ้นอยากแลเพลง เกี้ยจะมังตะอูด
กว่าใจไปไหน
ว่ากว่าใจแกเปียวเขาโค้ง
กะกูไปช่วยห้าม
อ้าว เหยียดแม่มไปตั้งไม่ใช่เกียเลยนะเลยนะ โอ้เหยียดแม่มกูได้รู้แล้วว่ามีอุ้มที่ปันนี้นี่กันแล้ว เหยียดแม่มกูเวฟเมาแล้วเหยียดแม่มเข้าเกียเช่ เออนักยักว่าไงทงทิ้งกับไม่ใช่ทง ตงกันโป ว่าไง ก็ปันเนียนักยัก เออกว่าใจครับนู่นหน่อยไปแล้วผมก็จำเป็นที่จะต้องไปแค่ไปไม่ได้ ใช่แล้ว มึงจะต้องอยู่เป็นตัวประกันที่นี่ แต่ถ้ากว่าใจการหน่วยไม่มามึงตายช่วยกูนี่ยันแม่ ฮะ แม่วางแผนในผลหนกูตายมาเรื่องไร เออแล้วร้อยกับนางยักษ์กูจะกินมึงเด็ก ตัวนี้กินใช่อ่ะอย่ากินเลย ทำไมเนื้อผมขม เนื้อขมครับ ขมจริงอะจริงนี่ขมเป๊กๆเลย มาคบรองดังเหง ยุ่งคบปลัดดุด ดี กูหามานานแล้วมนุษย์เนื้อขม เรื่อยเรา กูจะได้กินมันยาชูกำลัง ใจก้มต่อได้ปกเพื่อนขึ้น ดีกูจะได้กินเป็นยาขับมาเจียนกับมึงกินไตหนังยักษ์เปรตอีปีกินเลยงอกูนอนไหนกินนี่กัดดูดื้อคนไตลมหอกินร้อยลงมึงอีกินกูไม่อีหนังยักษ์อีเปรตอีปีอีตายโองตายโองเจ้าโอ้ยไอ้เท่งอย่าทำกูกูยอมแล้วยอมเลยตายเสียตายโอ้ยไอ้เท่งอย่าทำกูเลยโอ้ยไม่ตียอมแล้วตายเสียตายโอ้ยเท่งอย่าทำกูกูยอมแล้วยอมแล้วอย่ามันกูเฉียดคอโอ้ยเท่งอย่าเชือดคอ
ว่าใจเอ้ยถึงเจ็ดก็ยัก แม่มเริ่มดูนี่แล้วนี่กูกันนั่น
มึงเลยยัก กับปลาเบลอไม่ปะเกี่ยวเยื่อเบ็ดโปรกำจับดี มึงเก่งมากไอ้ยาโจ้โจ้
เริ่มดูนี่แล้วเด็ดกูเห็นแม่ม แม่มเล่นตึงโลตัสแต่เล่นลบเปรียดมากู แม่มใจแป้นจอนแป้นเล่เพื่อพลุ ตรง
ทิ้งกับ
เออลืม แรงจิ๋วปอมึงแล้วเก่งจริงนะ
เออ
มึงตีบยักษ์เลยใจ
เออ
ตีนเจ็ดก็ยักษ์
เออ
สุดยอด ต่อไปนี่นุ่มเลยก็ควักเนื้อควักตัวเป็นลูกศิษย์ติง
อ๋อนี่มึงเป็นลูกศิษย์กูแล้ว
เออเป็นลูกศิษย์ หนุ่ยจะทำตามที่ติงใจหาติงใจเลยหนุ่ยจะทำนั้นหาติงอยากเลยหนุ่ยไปให้หมด
โหนี่กูจะได้มึงทำได้เป็น
เออ ติงอยากนำกูไปให้ติงอยากเล่ากูไปให้
กูอยากเล่า
กูไปให้
ฮ่า แม่มได้จนเต้าได้กองให้พิจารณากูก็ดิ มึงไม่ต้องหนีกูหรอก มึงเป็นอาหารกูแน่มือนี้ และนี่ช่วยนุกว่าใจมาแล้วไหนกูอยู่ไหน อ้าวไอ้เวรเลย เตรียมตัวตายกันได้แล้ว มันโอเตวะใจนี้เป็นแอนนะ อีนางอยากเจ็บใจงี้นักนะ ไม่เราพูดมากเสียเวลาตัดปัญหาก้าวลุกไหล ไกลนอไทย ว่าใจ ฉันหนีข้าไปไหนพ้น หยุดเดี๋ยวนี้นะขวาชาย ขวาชัย จะหนีข้าไปไหนพ้น กลับมาข้าเดี๋ยวนี้ขวาชัย ไปไหนไปเทง นางยักษ์มันรู้แล้วว่าเรากำลังหนีทัวใครทัวมันหนีแล้ว ขวาใจโอ้ยักษ์มาแล้วแหลนก็ขวาใจแหลน พี่ชื่ออะไรครับผมชื่อเทงครับ โอ้ชื่อเทงครับชื่อสั้นดีนะพี่นะสั้นน้องแต่ว่าตืบ เฮ้ยไรมึงมาก้าวใจล้มไปนะ แล้วพี่คนข้างหน้านี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อหนูครับ
อะไรนะ
ชื่อหนูครับ
ชัดๆเลยครับ
ชื่อหนูครับ
ไอ้ไร
เด็กนี่แถมเด็กบ้านเราเด็กกรุงเทพ ต้องเล่นอะไรนอนนอนลิ้นนวล
เออพี่เท่งครับครับพี่คนข้างหน้าก็ชื่ออะไรครับชื่อนุ่นนุ้ยครับ อ๋อแล้วทำไมไม่บอกล่ะพี่ไปชื่อนุ่นนุ้ย
บอกแล้วว่าชื่อหนู
ฮะ แล้วกูปล้ำนักหน้าหัวโกแต่แล้ว มึงแลกไอ้ดีนะมึงเล่นน้องเบ้านี่บุคลิกการแต่งเนื้อแต่งตัวนะฮะ ไม่ใจคนธรรมดาฮะมึงแลกไอ้เดียนนะมึงนี่กูว่าน้องเบ้านี่อาจจะเป็นหน่วยงานข้าราชการฮะแต่ก็ส่งมาดูแลหมู่บ้านที่กำลังได้รับความเดือดร้อนฮะโอ้แต่ด้วยกูว่าไอ้น้องเบ้านี่ไม่เกษตรอำเภอก็ต้องเกษตรตำบล มึงแลกไอ้ดีนะมึงแลกเบื่อๆก็ไปแต่เรา เออก็ตามเรื่องก็ตอบไปตรงๆไปเลย เออพี่ครับ
ฮะ
เออตรงนี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านอะไรเหรอครับ
อ๋อที่นี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อมฮะ
อ๋อหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อม
ฮะ
เออโต๊ะไปปนนั่นเลย แล้วคนในหมู่บ้านนี้มีอาชีพอะไรครับ
มีอาชีพทำนา
อ๋อมีอาชีพทำนา
ฮะ
บ้านพี่มีนาหรือเปล่า
ตอนนี้มกราเลย
ไม่ครับผมถามว่าบ้านพี่มีนาหรือเปล่า
นั้นเลยตอนนี้มกราเลย
ไอ้ไร
เดือนพร้อมไอ้เต็งบ้านกูบ้านมันอ้าวว่ากูมือหน้าโบนี่เป็ดมกราเลย
ไม่ครับผมถามว่าบ้านพี่มีนาทำหรือเปล่า
อ๋อยังครับขอโทษครับ
อืมก็ทวด
เออขอโทษครับเราเห็นแม่มกลางมั่งตายมั่งออกเล่าพลกู
อ๋อมีอาชีพทำนา
ฮะ
โต๊ะไม่ตรงตรงเนี่ยนะ แล้วการทำนาของพี่เป็นไง
เป็นรวงฮะ
ถูก แหม่มทำนาเป็นไรมันเปล่าพลู
เห็นว่าเจ้าไม่สูงหลายเปรต
แล้วการทำนาของพี่นี่พอกินไหมครับ
บางปีก็พอกินบางปีก็ไม่พอกิน
ทำไมล่ะครับ
ถูกบางปีน้ำท่วมนาแล้วข้าวสวรรคตหมดเลย
ไอ้คำว่าตะวันกดก็ไว้ใจกับเจ้ากับนาย
นี่กูใจกับเจ้ากับนายนะ
บ้านมึงกินเจ้าเหรอ
เออแต่บ้านกูกูดำเนียวลงมาเลยตะกุ้มหนึ่ง ขึ้นเจ้าในบ้านกู
โอ้อย่างนั้น
ฮะ
แล้วเสร็จจากตำนาพี่หนุ่ยทำอะไรครับตอบไม่ตรงหนุ่ยตอบไม่ตรง
อ๋อเสร็จจากตำนา
ครับพี่หนุ่ยทำยังไง
เสร็จจากตำนาก็ทำเท้า
ทำเท้า ทำอะไรนะพี่
ทำเท้า
ไอ้ทำเท้านี่เป็นยังไง
ทำเท้าคือแรงเรื่องเพื่อน
อะไรนะครับ
แรงเรื่องเพื่อน
ไอ้แรงเรื่องเพื่อนนี่เป็นยังไง
คือแรงนางเพื่อนพอรุงกันตึงก็ไปนั่งตำดันนุ่มจีน หรือนั่งตำดันโกปี แล้วก็แรงแล้วเอออีสาวนัววนนนแล้วขึ้นมามันตามพวน นั่นเรียกว่าชุนเปล่าเราเลยเออเออ
เต็มใจอ่ะเออก็กันอ๋อนั่นคือแรงเรื่อง
เพื่อนนั่นแหละแรงเรื่องเพื่อน บางคนพอแรงเรื่องเพื่อนจบตลอด
ทะเลาะกับใครอยู่ครับ
ไม่ใช่ตลอดคือตาโลนะ
ไอ้ตาโลเป็นยังไง
คืออยากได้ของเพื่อนนะ ของเองขี้เนียนนะ ยกตัวอย่างเอาคิดควายเองยังไม่ยอมคิดปริ้นไว้ที่พก นั่นที่เอวเดินไปเดินมาพอที่จะล้นแม่ล้นจูแล้วจะด่าแม่เพื่อนเถื่อน
อย่าแปดแหมกูแล้ว ตั้งใจเรื่องของคุงคุยให้นายมดแลปลิด โอ้นั่นคือแรงเรื่องเปือนแล้วก็ทาโล
นั่นนะน้อง
เออแล้วน้องนี่ชื่ออะไรโอ้ขอโทษด้วยครับผมไม่ได้แนะนำตัวเองผมนี่ชื่อเทพนุรัตน์ครับโอ้ชื่อเทพนุรัตน์ครับอ่าน้องเป็นเกษตรอำเภอหรือเกษตรตำบลมาช่วยเหลือพวกเราใช่ไหมน้องโอ้ไม่ครับพี่ผมขอโทษด้วย ผมไม่ได้บอกความจริงแล้วน้องเป็นใครตอนนี้ผมตกงานครับพี่เดินทางหางานทำอยู่ฮะ โอ้น้องตกงานครับพี่
ว่าเพื่อคุณเกษตรอำเภอ คุณเกษตรตำบล แม่มช่วยเราเราพี่ได้มันกระเบกจะอยู่หลังตืบ แลกเองแต่มิสเทง
อ๋อนี่น้องตกงานคนนั้นเด็กครับพี่ อยากจะหางานทำ พี่ทั้งสองคนพอที่จะมีงานให้ผมทำบ้างหรือเปล่า ก็ไม่รู้ทำไรน้องยกตัวอย่างว่าปีก็ตกงานตัวนั้นจะตุ้น
ไปหนูไม่น้องตะมัน
ทำกับใคร
ไปเป็นเด็กให้ผู้ใหญ่เกียรติเนี่ยไปทำเวทีอะไรเนี่ย
หัน
โอ้ลุยเสม็ดตะแปะเวทเวทการกี่ตำมือ จะทำอะไรก็ทำไปเลย
ค่าแรงดีไหม
ออกปาก